ร้อยเรื่องไทยแลนด์ ทุ่งดอกบัวตองตั้งอยู่ที่ดอยแม่อูคอจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยขนาดพื้นที่กว่า 500 ไร่ทำให้ทุ่งแห่งนี้กลายเป็นทุ่งดอกบัวตองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศโดยบานสะพรั่งอวดสายตานักท่องเที่ยวในช่วงราวเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมของทุกปีและจะบานเพียงแค่ 2 อาทิตย์เท่านั้นส่งผลให้ช่วงเวลาดังกล่าวของทุกปีจะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากต่างมาร่วมงานเทศกาลทุ่งบัวตองบานซึ่งนอกจากจะได้ชื่นชมความงามของดอกบัวตองที่บานอยู่ทั่วทั้งหุบเขาแล้วภายในงานก็ยังมีการจัดจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองรวมทั้งการแสดงพื้นบ้านให้ได้รับชมอย่างเพลิดเพลินอีกด้วย และนี่คือร้อยเรื่องไทยแลนด์